Ale, ale, ale. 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 We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. For Paisley and Bill Shankly.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤษภานะ ก็เมื่อคืนนะครับ อ่าบอล VIP ที่ให้ไปก็เข้ากันไปเต็มๆนะครับ เข้ากันไปเต็มๆ บอกว่ายิงขาดนะครับ ไม่ต้องหารเลยนะครับ บอกว่าเข้ากันไปเต็มๆนะ คืนนี้เราจะอยู่ที่บอลสวีเดนนะครับ บอลสวีเดนนะคู่ระหว่างมัลโม่กับเอลบอกนะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับ ก็อันดับก็ไม่ค่อยห่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นบอลที่อ่าต่อไม่เยอะด้วยนะครับ ต่อไม่เยอะด้วย แต่เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ต้องกำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่มบอล VIP ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืน ถ้ามีบอลแข่งครับ ถ้ามีบอลแข่งนะครับ เราแจกกันทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันนะครับ คืนนี้นะครับบอลสวีเดน เวลาอ่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก่อนเที่ยงคืนนิดหน่อยนะ ก่อนเที่ยงคืนนิดหน่อยนะครับ มัลโม่เจอเอาบอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางการเล่นของคู่นี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างมัลโม่นะครับอยู่อันดับที่สองของตารางนะครับ มีอยู่สี่สิบสี่แต้มนะครับ แล้วก็เอาบอกนะครับอ่ามีอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับ มีอยู่สิบแต้มนะครับ คืนนี้ถ้าเอาบอกชนะก็มีขึ้นไปเป็นสิบสามแต้มนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับ ส่วนมัลโม่นะครับคืนนี้ถ้าชนะ ก็จะขึ้นไปอยู่หัวตารางเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติการเล่นในบ้านนอกบ้านกันก่อนนะครับ การเล่นในบ้านของมัลโม่นะครับ บอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วนเกมเยือนของเอลบอกนะครับ ก็ ต้องบอกว่าเอลบอกนะครับออกไปเยือนนะครับทำสกอร์ได้ดีมากเลยอยู่อันดับที่สามของลีกเลยนะครับ การออกไปเยือนนะครับ อัตราการชนะอยู่อันดับที่สามของลีกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ห้า เกมล่าสุดของทางฝั่งอ่า เอลบอกกันนะเอลบอกห้าเกมล่าสุดนะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ ลงไปแข่งลงแข่งไปห้าเกมนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับ สังเกตดูนะครับบอลลีกนี้นะครับชอบยิงครึ่งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสกอร์สูงแรกคืนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ต้องดูราคาที่เปิดมาครับว่าจะเปิดมาเท่าไหร่ ถ้าเปิดมาไม่เยอะก็ไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเปิดมาเยอะก็ไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะครับ ส่วนสกอร์สูงในเกมนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองเกมต่อหนึ่งลูกนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองเกมต่อหนึ่งลูกนะ เพราะฉะนั้นนะครับคืนนี้ก็น่าลุ้นอยู่พอสมควรอยู่นะครับสำหรับสกอร์สูงเต็มเกมนะ แล้วเรามาดูสถิติของทางฝั่งเจ้าบ้านกันบ้างนะครับ ห้าเกมล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะสถิติดีกว่าเอลบอกไปอยู่นิดเดียวนะครับ สถิติดีกว่าเอลบอกอยู่ไปนิดเดียว แล้วก็สกอร์สูงแรกนะครับ ต้องบอกว่ามัลโม่เป็นทีมที่ชอบยิงครึ่งแรกมากนะครับ เป็นทีมที่ชอบยิงตั้งแต่ครึ่งแรกมาก เพราะฉะนั้นนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกคืนนี้นะครับ ต้องฝากความหวังไว้ที่มัลโม่เลยนะครับ ต้องฝากความหวังไว้ที่มัลโม่เลยนะ ส่วนสกอร์สูงในเกมนั้นอย่างที่เห็นนะครับยิงกันกระจายนะครับยิงกันกระจายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทางฝั่ง อ่าของทั้งคู่ที่เจอกันจากทุกถ้วยทุกรายการนะต้องบอกว่าคู่นี้เวลาเจอกันต้องบอกว่ายิงกันกระจายครับยิงกันกระจายนะห้าเกมล่าสุดนะครับมัลโม่นะครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองครับสถิติไม่ข่มกันเลยนะครับคู่นี้นะอ่า head to head สถิติไม่ข่มกันเลยนะต้องบอกว่าแล้วก็ยิงขาดด้วยนะครับ ยิงขาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คืนนี้ครับก็น่าลุ้นอยู่พอสมควรนะครับน่าลุ้นอยู่พอสมควรนะแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้ก็จะเป็นเจ้าบ้านอย่างมัลโม่นะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกนะต้องบอกว่าเปิดมาสูงมากนะแล้วก็ต่อครึ่งควบลูกแล้วก็ครึ่งลูกด้วยครับ อ่ามองว่านะครับราคาหนึ่งลูกแล้วก็น้ำเก้าหนึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็น้ำก็แดงด้วยนะเพราะฉะนั้นเราไม่ลุ้นนะครับเราไม่ลุ้นเราไปลุ้นบอลรองนะครับเราจะไปอยู่ที่เอลบอกนะครับบอลเต็งคืนนี้นะแล้วก็สกอร์สูงในเกมที่สามลูกก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะเราก็ขอกดที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ สองลูกครึ่งควบสามแล้วกันนะครับสองลูกครึ่งควบสามนะส่วนสกอร์สูงแรกเกิดมาที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับแล้วก็ลูกครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับค่อนข้างจะเยอะ แต่เราก็อยากสัดเสี่ยงนะเราจะเราจะเสี่ยงที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่ปลอดภัยมั่นคงนะ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่มบอล VIP ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ การสมัครมีสองช่องทางนะครับกดตรงผ่านหน้าเว็บได้เลยนะครับหรือใครมีข้อสงสัยนะครับก็กดเชื่อมต่อไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ทวนอีกรอบนะครับคืนนี้นะครับบอลเต็งนะครับเราขอไปเอลบอกนะครับสกอร์สูงเต็มเกมที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับแล้วก็สกอร์สูงแรกที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับกดได้สบายเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ